ครับน้ำยามครับ ไม่ได้ออกอากาศ YouTube ให้พี่น้องเห็นกีฬายิงปืนมานานแล้วนี่คือ สนามยิงปืนมาตรฐานของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี จังหวัดสกลนคร หกช่องยิงครับ วันนี้น้ำยามได้มาซ้อมเพื่อเตรียมเข้าสู่กีฬาอาวุโสแห่งชาติปลายเดือนนี้ มีญาติมิตร เอฟ ซี และแขกผู้ใหญ่ให้เกียรติเดินมาเป็นกำลังใจครับ ปืนที่ใช้ซ้อมวันนี้จะเป็นปืน แชมป์แห่งประเทศไทยในสมัยน้องโยธิน ภาวนิชน้องกระทงนักร้องมือปืนเหรียญทองของเรา กระสุนที่ใช้จะเป็นกระสุนขนาดจุดหนึ่งเจ็ดเจ็ด หรือภาษาของชาวบ้านจะเรียกว่าอัดลมเบอร์หนึ่งครับ วันนี้มือสั่น <laughs> ยิงเป้าไม่ไหวแล้วแต่จะต้องยิง เหล่านี้คือเป้าใหญ่แล้วเอาสตริปเล็กๆมาซ่อมเมื่อยิงเสร็จ สามารถแกะตรงนี้ออกได้เลยนะครับ แล้วก็เอาสตริปติดเก่าสองหน้ามา ส่วนเป้าที่ยังใช้ได้เราก็ใช้เป้าที่ใช้ไม่ได้ก็ จำหน่ายเอาไปเป็นปุ๋ย <laughs> นี่คือสตริปที่ตัดไว้ท่านผู้ชมครับ นี่คือสตริปที่ตัดไว้จะเป็นเป้าอะไหล่สำหรับ ให้นักกีฬามาติดแปะเมื่อยิง เสร็จในแต่ละเป้า ทางลมพร้อม กล้องตัวนี้ถือว่าจำเป็นไหมเมื่อเรามีเป้าไฟฟ้าแล้วก็จำเป็นเพื่อความประหยัดไฟไม่ต้องมากดปุ่ม ตัวนี้บ่อยๆการกดปุ่มทุกทุกครั้ง จะเป็นการสิ้นเปลืองพลังงานอยู่บ้างนะครับเป้าไฟฟ้าก็จะวิ่งมา ท่านผู้ชมครับ เป้าเก่าของลูกๆเอามายิง ประหยัดได้อีกหลายตังค์ นะ ทันสมัยไหมล่ะ อ้าวพาท่านผู้ชมเดินมาดูทางนี้ครับ นี่ น้ำยามยิงในช่องยิงที่หกเดินเข้าเดินออกได้สะดวกหน่อยนะครับเหล่านี้ก็เป็นโคมไฟ ระฆังรอยนี้กระสุนนั่นนะ <laughs> นักลุยปืนนะฮะ ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการดรศรีทัศน์วิรัศวาผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และคณะเจ้าหน้าที่ ของครูบาอาจารย์เอกอุตสาหกรรมมาทำให้ ก็โอครับมีสนามปลอดภัย นะด้านข้างก็จะเป็นทุ่งนา นะเสียงรบกวนก็น้อยหน่อยชาวบ้านก็อยู่ห่างไกล วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมา ติดตามดู YouTube ของน้ำยามครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ นักกีฬาน้อยๆม หนึ่งมานั่งครับ รั้วรอบขอบชิดกระสุนไม่กระเด็นครับอากาศโปร่ง ข้างนอกก็โอเค นะครับ ป่าไว้ที่ถูกตัดไป นี่คือไม้สัก ป่าสักที่นี่เคลือบด้วยป่าหวายแล้วก็จะมีงูออกมาเล่นเป็นเพื่อนอยู่บ่อยๆ <laughs> โอเคนะครับเพื่อนผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจกับน้ำยามที่สนามยิงปืน อัดลม สิบเมตรมาตรฐานตาม ไอ เอส เอส เอฟ ฝากกดไลค์กดแชร์เผยแพร่การกีฬายิงปืน เพื่อมาผลิตเยาวชนด้วยนะครับน้องเฉียนกงของเราตอนนี้ได้แชมป์แห่งประเทศไทย หลายรายการได้เป็นทีมชาติชุดใหญ่แล้วก็เป็นแชมเปี้ยนโลกจากเวิลด์กรังด์ปรีซ์ของ อินโดนีเซียผ่านมาเมื่อสามเดือนที่แล้วและก็เดือนก่อนก็คว้าเหรียญจากซีเกมมาฝากคนไทยหลายเหรียญครับ ขอบคุณทุกท่านครับโชคดีร่ำรวยรวยครับ